BAPE หรือ A Bathing Ape ไม่ใช่แค่แบรนด์เสื้อผ้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งสตรีทแฟชั่นญี่ปุ่น ก่อตั้งขึ้นโดย NIGO หรือชื่อจริงว่าโทโมอากิ นางะ ในปี 1993 แบรนด์นี้เติบโตจากร้านเล็กๆ ในย่านฮาราจูกุ จนกลายเป็นกระแสแฟชั่นระดับโลก แต่ในปี 2011 NIGO ตัดสินใจขายกิจการให้กับบริษัท IT Group จากฮ่องกง ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ มากมาย การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลจากหลายปัจจัยที่สะสมมานาน ต่อไปนี้คือเหตุผลสำคัญ ที่ทำให้ NIGO ต้องปล่อยมือจากแบรนด์ที่เขาสร้างขึ้นมาเอง 1. ปัญหาทางด้านการเงิน แม้ว่า BAPE จะได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงต้นทศวรรษ 2000 แต่แบรนด์ก็ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ด้วยแนวทางการออกแบบที่เน้นความพิเศษ และผลิตในจำนวนจำกัดทำให้ต้นทุนสูงกว่ารายได้ที่เข้ามา การขยายธุรกิจอย่างรวดเร็ว ก็กลายเป็นภาระที่ใหญ่เกินไป โดยเฉพาะการเปิดร้านในหลายประเทศ ในช่วงปลายทศวรรษ 2000 BAPE มีหนี้สินสะสมจำนวนมหาศาล จนถึงจุดที่บริษัทมีภาระหนี้กว่า 2.5 พันล้านเยน หรือประมาณ 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยากจะรับมือ 2. การเปลี่ยนแปลงของกระแสแฟชั่น แม้ว่า BAPE จะเคยเป็นแบรนด์แถวหน้าของสตรีทแฟชั่น แต่วงการแฟชั่นเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอด สไตล์ของ BAPE ที่เคยสดใหม่และแตกต่าง เริ่มกลายเป็นสิ่งที่คุ้นตา แบรนด์ใหม่ๆ อย่าง Supreme และ Off-White เริ่มเข้ามาแย่งชิงตลาด ทำให้ความนิยมของ BAPE ในกลุ่มวัยรุ่นลดลง นอกจากนี้การที่ BAPE ถูกปลอมแปลงเป็นจำนวนมากในตลาด ยังส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ทำให้ความเป็นไอเทม limited ลดคุณค่าไป แม้ว่า NIGO จะสร้าง BAPE ขึ้นมาด้วยใจรัก แต่ตลอดเกือบ 20 ปีของการบริหารงาน เขาต้องรับแรงกดดันจากการดำเนินธุรกิจมากขึ้นเรื่อยๆ จากที่เคยเป็นดีไซเนอร์ที่สร้างสรรค์ผลงาน กลายเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ต้องรับผิดชอบต่อพนักงานหลายร้อยคน ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจขาย BAPE ให้กับ IT Group ในปี 2011 และลาออกจากแบรนด์ในปี 2013 เพื่อมุ่งเน้นวิธีการทำสิ่งใหม่ๆ ในแบบที่เขาต้องการ ภายใต้การบริหารงานของ IT Group BAPE ยังคงเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยม ไม่ว่าจะมีการผลิตสินค้าในจำนวนมากขึ้น และขยายตลาดไปยังผู้บริโภคกลุ่มใหม่ๆสำหรับแฟนยุคเก่า หลายคนมองว่าเสน่ห์และจิตวิญญาณของแบรนด์เปลี่ยนไปจากเดิม แม้ NIGO จะไม่ได้อยู่กับ BAPE แล้ว แต่เขายังคงเป็นบุคคลสำคัญในวงการแฟชั่น เขาได้ก่อตั้งแบรนด์ใหม่อย่าง Human Made และยังคงได้รับตำแหน่ง Creative Director ของ Kenzo การขาย BAPE ไม่ใช่เพราะ NIGO หมดรักในแบรนด์ แต่เป็นเพราะปัจจัยทางด้านการเงิน การเปลี่ยนแปลงของตลาด และความต้องการหาความท้าทายใหม่ๆของตัวเขาเอง ทุกวันนี้ BAPE ยังคงเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีอิทธิพลในวงการสตรีทแฟชั่น และ NIGO ก็ยังคงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆต่อไป ถึงแม้ BAPE จะเปลี่ยนมือไปแล้ว แต่สิ่งที่ NIGO สร้างไว้ยังคงเป็นตำนานที่ไม่มีวันลบเลือน